ครูเบียร์ไปเที่ยวโคราชมาสนุกไหม
ไม่ไปเที่ยวเลยครับไปทำงานครับ ยังไม่ได้นอนตั้งแต่ไปกลับมาจากโคราชดูดูลูกตาดูหนังตาหนูเป็นแปดสิบแปดชั้นแล้วเนี่ย
เอาแล้วครูเบียร์ไม่ได้กลับกาฬสินธุ์เหรอ
หนูกลับไปแล้วค่ะแต่ว่ามีมีเหตุการณ์อยู่แถวมแถวมหาลัยนิดหน่อย มหาลัยก็เลยหยุด แล้วก็
เขาบอกว่าครูเบียร์เต้นให้ดูหน่อย
แถวขอน ฮะ
ครูเบียร์เต้นให้ดูหน่อยเร็วเอาเออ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 จุ๊บปุ๋ยอะจุ๊บปุ๋ยอะจุ๊บปุ๋ย
อาการหนักนะคุณ
จุกขึ้นกันเร็วนะจุกขึ้น
กูธรรมะนอกใช่ไหม ทำอะไรธรรมะนอก
โควิดกันโควิดหนักทุกที่ค่ะ
หนักตรงที่โควิดหนักตรงที่จริงๆอยู่ที่ว่ามากหรือน้อย เอาเป็นคุยกับครูเบียร์ก่อนดิ
หืม
อยากคุยกับ
ไม่ได้ผมคือคืน เอาอยู่ดีก็มาโยนให้ผมคุยสวัสดีครับ
เฮ้ยมีคนมาท้าพี่
ทุกคนเราหน้าเหมือนกันไหมดูดิ อืม ทำงาน สวัสดีครับมิตรรักแฟนกิ๊ก
มานี่มานี่มา
เดี๋ยวพี่กันไปเข้าห้องน้ำนะครับ
ไหน คุยกับใคร
นั่งลง
ย่า พอทำขายจีบดึงแต่ว่ามาเลยครับไม่ได้นะทุกคนนะ
ใช่ป่ะ นี่พัด
ไม่ได้นะทุกคนนะเดี๋ยวพี่กันมาแล้วพี่กันไปเข้าห้องน้ำนะครับ
รู้ไหมถ้าเป็นเพื่อนหนูหนูจะด่าเพื่อนว่ายังไง
ที่น่ารัก
หน้าตาบดีจิตใจฉันเน่าอีก มาตดไอ้คนดมแหมกินขนมอยู่แหม ทีนี้ เดินมาเมื่อกี้กองตูดตดดังปัวก็เดินหนีอ่ะ
ไหนพี่ซอ ใครอ่ะพี่เนเหรอ
ใช่ ถ้าเป็นเพื่อนหนูหนูด่าเลยนะ อันนี้เป็นพี่เนยหนูไม่ด่านะ
หนูรักไง
นี
ไม่ใช่
่
พี่เนเดินมาตด เดินมาแล้วก็ตดเนี่ยแง้มตูดขึ้นแล้วก็ตด
เขารักแหละเขาถึงหยอกอ่ะ
รู้ไหมคะป้าปุ้ยถ้าเป็นเพื่อนหนูหนูด่าจริงๆเธอหน้าตาบดีจิตใจสันเนามาหาตดให้มูดมหนูสิว่าจังสิเลย อันนี้เป็นพี่เนหนูไม่กล้าด่า
กัน
ตดอีกเหรอ
เปล่าพี่กินน้
นี่เดินมาต้องอันตรายนี่
โอ้ไหนว่าได้ได้ได้แรงกันนะได้ตื่นนึงนะ
พี่เนตด
ำครูเบียร์กวนทั้งคืนเลยเมื่อคืนไม่ได้นอน
ไอ้ยายยายยายยา ไหนว่านี่วะอะไรคืนมาได้นอนเลยครูเบียร์กวนหนังคืนเลย
ทุกคนถ้าใครอยากรู้ว่าพี่เนตดหอมหรือตดเหม็นต้องมาให้พี่เนตดให้ดม คนจะขมคอเลย
หอมแหละสำหรับครูเบียร์ผมว่าจะตดจะตดก็หอมแหละจังหวะนั้นอะ
ห่อละหนึ่ง
อะไรนะหลักกันแรกๆก็ยังไม่ออกเลยนะ
เมาปูจริงดิ
กูหลับเลยเหนื่อยเกิน
พี่เนมีพี่การมีคนบอกหนูกับพี่เนหน้าเหมือนกันจริงเหรอ
ผมก็แทงหัว
ใช่พี่กันกับพี่เน
เราเป็นเนื้อคู่กันแหละในหัวเออเราเป็นเนื้อคู่กัน
นี่ไง พี่เนตดอีกแล้ว
ไม่เป็นแน่
นี่เก้าอี้ เก้าอี้ทะลุเลย เก้าอี้ทะลุ นี่ใต้แอร์ด้วยเก้าอี้ทะลุเลยทะลุยันกระเบื้องอ่ะ ตดแหลมมาก ทุกคน
ส่งฮอนครูไป
มาเก่าดมบอกให้มันหมดเดี๋ยวนี้ เร็วๆดมให้กินมันหมดหน่อย
แสดงว่าแสดงว่าเขารักกันมานานแล้วเพราะถ้ารักแรกๆตดก็ยังหอมนะครับ
นี่ เก้าอี้ทะลุเลยอ่ะพี่กันช่วยด้วย
เขาบอกว่าบอกพี่เนไปขี้เถอะ
ขี้เถอะพี่เนมีคนบอกให้ไปขี้ นู่ ทุกคนดูเก้าอี้ทะลุเลยเนี่ยเป็นรูเลยนี่
เดินเดินเดิน
น่ะ
รักแรกๆอ่ะตดก็ยังหอมอ่ะ
ตดอีกเหรอ
เปล่า
ไปขี้เถอะไป
ไปเป็นเพื่อนไปขี้หน่อย
ตดยังกินขนาดนี้ขี้จะกินขนาดไหนอ่ะ
ไม่กินนะไม่มี
ขมคอไหมขมยันกระเพาะอาหารท้องแบบปวนปวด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 ตอน
ต้องส่งฮอนครูไปแล้วแหละ
ฮันครูก็ไม่อยู่ค่ะตอนนี้
ฮอนครูเขาไม่อยู่
ต้องโรงพยาบาลที่รับล้างกระเพาะแล้วค่ะรับล้างลำไส้อะ ไส้เน่าเปล่าเขาบอก
อ่ะ
ไส้เน่าเปล่า
ไส้ย้อย
ตดจุกไรเออ พี่กันต้องมาดมตดพี่เนดูแล้วพี่กันจะรู้
ไส้ยาว
ไม่เป็นไรเอาให้ครูเบียร์คนเดียวก็พอแล้วครับ
เดี๋ยวพี่เนตดรอบหน้าหนูห่อแล้วหนูมัดถุงไว้พี่กันมา หนูเป่าให้ดมเลยตดตดใส่ถุงไว้แล้วพี่กันเดินมาแล้วก็
รัก รักกันขนาดไหนคิดดูจ้ะ
ปุ้งใส่หน้าที
คนดู เขารักกันขนาดนั่งขนาดพี่นายหัวในตดไว้ครูเบียร์นั่งดมจนหมดคิดดูจ้ะ
โอ้ย ลืมไม่หนูจะอ้วกไม่ได้หนูเสียดายข้าวที่กินไป โหเออ คนอี
ไม่หนีอะไม่มีการหนีไปไหนคิดดูอยู่จนอยู่จนเสร็จอ่ะ
จริงๆนะคะทุกคน โอ๊ยตดห่อแต่ถุงมันตดห่อแต่ถุงได้เมื่อก่อนสมัยเด็กๆยังกำตดให้เพื่อนดมได้เลย เอ๊ะ
ปัดไทยก็โดนจับ
เสียงครูเป็นแหบไป มาตดอีกแล้วเหรอ
ป่า
ทำไมต้องกองตูดนะ
ล่า
พี่ พี่การฟังเสียงดีทุกคนเงียบนะ
บ้าใครจะตดเล่นกันนะ
พี่เนเหมือนปะตดสั่งได้อะ แบบบอกตดตดอย่างเงี้ยแหมทุกคน <laughs> จริงๆ มันจริงๆเหมือนแบบสั่งตดได้อะ
เว้ยตอนนั้นโดนลวกตาเรื่องจริงอ่ะ
เหมือนมีรีโมทอะ
แซ่ซ่อลบ
ระแวง ตด ขี้ติดกางเกงแล้วมั้งย่าตดช่วยอะเหรอ
อะไร <laughs> ไม่มีหรอกโอ้ยก็จะตด
ในหัวไปในหัวไปทำไปจันทร์วันที่สี่แล้วกลับเมื่อไหร่ครับ
อุ้ย
อืม
ไอ้ขี้เถอะพี่เน มันไม่ทะลุเก้าอี้มันทะลุหน้าหนูแล้วก็ยางกระบาลตอนนี้ปวดหัวเลยกินตดเนี่ย
นอนรีสอร์ทผมได้นะ
พอเถอะ
ผมมีรีสอร์ทประมาณห้าสิบรีสอร์ทนะ
ไม่หนูขำจนหนูลุกไปไหนไม่ได้แล้วรู้ไหมคะ หนูท้องแข็งแล้วค่ะ โอ้ขมคอ
ครูเบียร์ไปทำงานที่จันทร์วันที่สี่กลับเมื่อไหร่ครับ
สี่ห้าวันที่หกครับตอนเช้า
ทั่วประเทศไทยยังนี่ on tour ทั่วประเทศไทยยัง
โอ้ หาเงิน ไม่ <laughs> เมาตดอื้อหนูเมาตดแล้ว ใส่แมสก่อน
on tour ไปทั่วประเทศไทย
หนูจะบอกว่าแมสก็เอากลิ่นตดพี่เนไม่อยู่ค่ะแมสขาดแน่นอนหนูบอกเลย
ต้องใส่ที่กองอากาศอะใส่ที่กองกองอากาศ
ไม่อยู่ค่ะที่กองอากาศก็ไม่อยู่ขาดขนาดเบาะเก้าอี้ยังขาดพี่กัน เข้าปากครูหมดแล้ว
ตดเก้าอี้หรูเลย
ตอนนี้หนูพูดยังเป็นกลิ่นตดพี่เนเลยเพราะมันเข้าไปในรูคอเลย หนักใจ
ตดเพชร ตดเพชรฆาตตดมันตุยู
ตรงเลย
โอ้ย อีกแล้วอ่ะ เต็มเต็มหน้าเว็บ
แต่ตดใส่หน้าน้องเบสแล้วหนึ่ง
เขาบอกว่าครูเบียร์ไปจันทร์อยู่ของอำเภออะไรครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่แน่ใจอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆ เลื่อนฝึกรอดอไหมคะน่าจะเลื่อนครับ พี่จอยไปไหนพี่จอยอยู่นู่น ตดคืนอุ๊ยหนูก็ไม่กล้าตดแล้วเนาะหนูก็ไม่ได้หยาบไม่ได้มึนเหมือนพี่เนแหม พี่เนมันควรหยาบแหม
เขาเป็น เขาเป็นกุลสตรีทุกคนจะให้เขาตดคืนได้ไง
พี่เนคนหยาบเนี่ย
กินทั้งกินทั้งเสียงแบบ
ไม่สนิทตดใส่กันไม่ได้นะคะรักรักกันแล้ววสันเนี่ย
ไม่ได้อยากสนิท บอกไป
บางทีสนิท กันก็ไม่ควรตดให้กันดมนะบอกเลย ตดทีวงแตกตลอด
อ๋อสนิทกัน สนิทกันต้องตดกันดมใช่ไหมเว้นแต่คนนี้กับบานครูเบียร์ไปเราไปตอนแต่เขาดมว่าไป
ล้างจาน
พักก่อน
ถ้าโอกาสหน้ามีโอกาสได้เจอในหัวนี้ในหัวนี้ช่วยตดใส่จมูกให้ผมทีนะครับอยากสนิทกับครูในหัวนี้มากเลย
พี่เนรอบหน้ามีการถอดตดใส่จมูกทีเพราะว่าเขาอยากสนิทกับพี่เนมาก สองสามมาของครับครูเบียร์แล้ว ลมดีครับคอยขออนุญาตหัว ไลฟ์นี้มีแต่เรื่องตด ตดไม่เป็นไรนะคะสักพักมีตอนค่ะ มีตอนออกมากับตดนะคะ หาทำ
ขอไปขี้ก่อนนะครับ
คนนั้นจอยอยู่อยู่แก่ๆหนังเวียนไปเวียนมา
ไปขี้ก็ไปไม่ต้องเดินมานี่ไหม
ไปขี้ก่อน
ไปไปต้องเดินมา ไป
มาจะตัดผมให้มาแล้ว
ไม่ โอ
ตัด้ผมได้อย่าตัดใจนะครับ
ย เห็นภาพแล้วอูใช่ไหม พักตดก่อนใช่ไรนี่มีกลิ่น
เฮ้ยมีคนล้างจานแล้ว
เออ โอ
พี่เนไม่ล้างจานมี
้คนล้างโอ้มีคนล้างจานมีคนล้างจาน
เอายาดมไหมครับครูยาดมต้องมานะคะ
คิดดูคอนคุยเอาไม่อยู่ทุกคน แล้วครูเบย์เพิ่งตื่นเหรอ
หนูเพิ่งอาบน้ำเสร็จเพิ่งล้างหน้าแต่หนูยังไม่แกะผมเพราะว่า มันเจ็บมากถ้าหนูแกะหนูสระวันนี้หนูไข้แน่นอน
ครูคนอื่นละเก่งครูตัวเองเอาทุกคนธรรมดาพี่กันบอกแล้วกับผู้ในหัวนี่กับครูเบียร์พี่กันพี่กันก็เชียร์อยู่ไง
อืมพี่จิ๊บบอกพี่งดสั่งปูแล้วพี่จอย เขาบอกว่าเราอาหารเราเป็นพ่อปูอ่ะตดนี้พ่อปู อยากเจอค่ะมาจันทบุรีไหนหนูไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เออน่าซีดเลยกลิ่นมันแบบอือหือคือมาก
ตดทีเดียวปากซิดอ่ะคิดดูทุกคนตดขนาดไหนตดปากซิดอ่ะ
ใช่ไหม อย่าเพิ่งทิ้งเนเงินนะครูโอ้ยคำนี้ต้องบอกเนอย่าทิ้งน้องนะ เนมีคนใหม่อย่าทิ้งน้องนะเมถ้ามีเนมีแฟนเนอย่าทิ้งน้องนะต้องบอกอย่างนี้ หัวจนแม่ดาวสันนั่นใจเย็นๆเด้อค่ะเด้อ
โอ้ยในในหัวนี่จะกล้ามีคนใหม่ได้ยังไง
พี่เนขี้ก็ขี้ไปอย่าพูดออกมาเดี๋ยวกลิ่นมันออกมาจากห้องน้ำ ฟังก็ฟังฟังเฉยๆ อะไร พี่จะให้หนูไปไล่หน้าห้องน้ำเหรอ
<laughs> พาในหัวเนไปขี้หน่อยสงสาร
หัวดึกประสัน
ต้องให้ครูเบียร์พาไปทุกคน
ทำไมคะ
พาในหัวเนไปขี้หน่อยเร็ว
พี่กันเป็นอะไร น้องเบียร์ทนได้ทุกอย่าง
ไม่ได้เป็นอะไร
บางทีก็ทนไม่ได้นะคะ บางทีตดก็ขมคอเกินค่ะ อยากรู้พี่เนกลัวหนูจริงไหมพี่เนไม่กลัวใครหรอกค่ะ
ครู กำนันไปล้างจานทุกคน เก่งเก่ง อยากอยากเข้าไปดมกลิ่นแหละแต่ว่าเก๊กอยู่
เอา ไอ้เปิดประตู พี่เน ทุกคน
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
เราขี้อยู่เปิดประตูห้องน้ำเฉยเลยอะ แล้ว ตีหน้าประตูห้องน้ำบังจะโคกอ่ะ อุ้ย
แต่พี่นี่ยังไม่ใช่เดี๋ยว
ทำไมเป็นคนมึนขนาดนี้นะ
ยังไม่กินนะ
ไม่ขี้หรือมันทำอะไรด่าพี่จอยพี่เนขี้หรือพี่ทำอะไรอ่ะ ได้ เจออนาคอนด้าวะสัน เบสอนาคอนด้าหรือหนอนอ่ะหนอนเขียวเหรอ อันโน มึนเกินพี่เน่ขวดเบิ้ลเลยนะคะ กิน